ทุกชิ้นเป็นของจริงหมดค่ะ ยกเว้นของน้ำฝน
อะไรนะ ของปลอม
มีหวัง พี่เราต้องโดนตัดออกจากกองมรดกแน่เลยค่ะคุณแม่
ไม่ ตานัทต้องไม่ถูกตัดออกจากกองมรดก
ฉันจะแต่งตั้งให้เพลิงเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดคนใหม่ของเพชรไทย
ขอเร็ว
ฉันอยากขอโทษอ่ะ
คนที่พูดขอโทษเป็นเนี่ยน่ารักนะรู้ไหม ผมหมายถึงทุกคนที่รู้จักขอโทษนะไม่ได้ชมคุณว่าน่ารักหรอกนะ ป้าหมายความว่าตั้งแต่ย่าผ่าตัดมา ย่ายังไม่เคยกลับไปตรวจร่างกายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่คุณป้ากำลังจะบอกน้ำฝนว่า เพลิงอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เหรอคะ
คนอย่างมัน ทำได้ทุกอย่าง
รู้ดีเสมอ
คุณนนท์คะ
ว่าคนที่คู่ควรเธอ
คุณห่วงผมเหรอ
ห่วงอะไรกัน นี่อย่าคิดเชียวนะว่าฉันจะพิศวาสนายเนี่ย ในเพลิงฉันขอร้องแล้วนะนายช่วยมาเป็นแขกรับเชิญให้ฉันหน่อยนะนะนะเขาใหญ่
แม่ไปด้วยกันนะครับผมอยากให้แม่ไปเที่ยว
ไม่มีอะไรที่กรุงเทพจะดึงดูดใจคุณเพลิงให้อยู่ที่นี่เลยเหรอคะ
รู้ทั้งรู้ว่าพี่เพลิงเขามีเจ้าของแล้วแกคิดจะหลอกของกับฉันเหรอฮะ
เฮ้ยหลิน ยายไม่ยุติธรรมรักหลานไม่เท่ากันได้ไหม
สุดท้ายต้องรักเธอข้างเดียวอยู่เรื่อยไป ให้ทำยังไงก็ไม่มีทางบอกเธอเลย